ฮัลโหล เปิดคลิปที่ลั่วหยางนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งลงจากรถไฟเลยนะคะ ตอนนี้เราถึง สถานีรถไฟลั่วหยางแล้วนะคะ เมืองจีนที่โบราณโบราณที่สุดในเมืองจีนนะคะ มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า 5,000 ปี ก็เดี๋ยวเราเริ่มคลิปกันด้วยรถไฟเลยเพิ่งเดินลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองแล้วค่ะ
ให้ไกด์เขาถ่ายให้ก็ง่ายกว่า
นี่ค่ะ เราถึงแล้วศาลเจ้ากวนอูนะคะณเมืองลั่วหยาง จริงๆจริงใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ
ทีนี้ไปด้วย
โอ้เขาเล่นอะไรกันอยู่อะตีเลย
ดูก่อนว่า เราจะกินหรือเปล่าตอนเย็น
ฝึกใช้แส้เหรอ
มันเป็นเหมือนออกกำลังกาย
ตี
แส้
คืนนี้
ไอ้ลูก เหมือนโยโย่อะ
ลูกหนัง
อ๋อโยโย่โยโย่
ลูกข่างปัดลูกข่าง
เข้ามาแล้วนะคะสำหรับศาลเจ้าของ เทพกวนอูในประเทศจีนนะคะ ต้องบอกว่าอุ๊ยมีร้านขายของ น่าสนใจนะคะเทพกวนอูในความเชื่อของคนจีนก็คือเป็นเทพที่ตรงไปตรงมานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำสีเทาอยู่นะคะ มาแล้วนั่นน่าสนใจมากเลย
มากกูกำลังเลี้ยวไป
ไปไหว้เสร็จแล้วค่อยออกมากัน ค่อยออกมา โอ้สวยจัง
这个是关羽亲笔所作赠给曹操。
เหมือนหวังต้าเลย
คืออะไรวะ คำว่าหวังต้าเหมือนหวังต้าแปลว่าอะไร
หวังต้าคือตัวที่หนูกับนนท์ชอบ มันชื่อหวังต้า
อ๋อหมา
แต่ถ้าเราบอกว่าเป็นหมามันก็บอกว่าไม่ใช่หมา
ก็นั่นแหละแต่มันเหมือน
ว้าวอลังการ
ไอ้เจ๊
ปังปุมาก ว้าว
ชอบ
ปิ้ง ว้าว ข้างในใหญ่มากทุกคน ข้างในใหญ่มาก อลังการสุดๆ ว้าว
So you can't lie, you can't do anything.
อันนี้เป็นป้ายที่ฮ่องเต้ราชวงศ์ชิงเอามาให้นะคะ
อันนี้
นี่ราชวงศ์อะไร ราชวงศ์ชิงเหรอ ฮ่องเต้เขียนว่าอะไรอ่ะ
ฮ่องเต้อันนะ
นี่เขียนว่าอะไร
ยกย่อง
อันนี้เชนเหนียนเข้าที่เชนเหนียนเข้าที่เข้าที่
ภาษาไทยคืออะไร
เชนเหนียนเข้าที่
มีชื่อเสียง
ปี
มีชื่อเสียงเป็นพันปี
อ่ะ ชุกสามก๊กมันตอนไหนวะ
แต่นี่ไม่ใช่ของเขาแน่ๆ
ไม่ใช่ของจริงใช่เป็นจำลอง
จำลอง ใหญ่มาก พอถัดจากห้องสักครู่มานะคะ พอเดินตรงเข้ามาอีก ก็เป็นเหมือนกับเทพเจ้าชัยฉิงเอียนะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ การเงินนะคะ
เอานี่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 
การ
อันนี้
เขาพูดว่า
ค้าขาย
ไหว้
เดี๋ยวก่อนเขาพูดว่าถ้าไหว้เขาและทำค้าขายบริสุทธิ์
ความค้าขาย
ไม่คดโกง ก็คือป้ายที่บอก
อธิษฐานตรงนี้
อันนี้คือสุสานแล้ว
เนี่ยเหรอ
เป็นป้ายที่บอกตรงนี้เลยครับเขาก็มีป้ายแต่ละ
ใช่ไหมคะ
ทำสุสานใหญ่ไป
ช่วงละช่วงทุกใจอันนี้
ใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไปไหมเหรอ อันนี้
แค่หัวเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
แค่หัวทำไมต้องทำใหญ่ขนาดเนี้ย
อย่างช่วงใหญ่โตนะครับอย่างอันนี้กำแพง
นี่คือเขาบอกว่าศีรษะของ เทพกวนอูคือตรงนี้ค่ะ
ที่สร้างอันนี้ในยุคสมัยราชวงศ์ชิงที่ทำมาทำ
โอ้
บุญให้สร้าง
ใหญ่โตมากเลยค่ะทุกคน
แต่ละ องค์มาบูรณะ เรียนได้
นี่แหละค่ะสำหรับการมาศาลเจ้ากวนอูเราวันนี้นะคะ ก็คืออยู่ห่างอยู่ในเมืองลั่วหยางนะคะ ใหญ่โตเข้ามา step แรกก็จะเป็นเทพนะคะ เหมือนกับเง็กเซียนฮ่องเต้ step 2เป็นเทพชัยชิงเอีย step 3เป็นรูปปั้นของเทพกวนอูใน กริยาบทต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ศีรษะที่เจอหัวของท่านนะคะ
นี่สุสานเขา
สุสานจริง
หลุมฝังศพ
เห็นไหมหลุมฝังศพเลยสุสาน
ศีรษะเลย
มึงเห็นไหมเนี่ยสุสานโค้งๆเนี่ยโค้งๆเนี่ย
โอ้ฮวงซุยรู้จักไหม
กูถึงบอกว่าแค่หัวอันเดียวทำไมต้องทำ
นี่แหละค่ะ ขั้นตอนของการมาจีนนะคะ ก็คือทุกสถานที่ที่เราเข้าเราต้องมาร้านขายของฝากของเขานะคะ ซึ่ง มีอะไรให้อีฉันซื้อบ้างอู้พัดสวยพัดเป็นไม้
通关文牒。
พัดเป็นไม้
แต่พอรู้ว่าเป็นหมาก็เลยมัน
หวี
บอกเลยว่าตีตายหยกตีตาย
หยกจริงเหรอ
หยกที่นี่คือสีสวยกว่าของไอ้ตีเยอะ
แล้วจริงปะ
ก็มันไม่จริงไงดีมันฉีดสีค่ะ
จริงสิ
มาจริงเว้ยถ้ามันได้ถ้าจีนให้
มันเป็น
เอาหนึ่งช่างเอาแต่เหลืองเอาแต่เหลือง
เยอะโย
พอได้นะพอได้นะ
เอาเขียวไม่เป็นไรนิดนึงก็ได้
我那绿的都甜的，都甜的，都是我给你装的，都是一样的。
พี่ผู้ใจได้ให้หนูนะ อย่าเอามาเยอะอย่าเอามาเยอะพอแล้วพอแล้ว
哎，够了，
พอแล้ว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  นี่เขาจะอย่างนี้ หนึ่งช่าง
เชื่อม
装的2斤半。
หนึ่งช่างดูยังไงอ่ะ
2斤半，高一点，怎么了？
ไม่รู้หรอก
嗯，2斤半。
เท่าไหร่
多少？
เท่าไหร่
2斤半
啊
2斤半多少钱？
50块钱。
เท่าไหร่คะ
50 2กิโลกิโลครึ่ง
มา กินทั้งหมดเลยกัน
我年都没见过，好可见了。我咋的？
การเนี่ยเคยซื้อกินที่เฉิงตูมันจะเป็นลูกอย่างเงี้ยแล้วกรอบๆ
ทำไมสลิมมันถึงต้องเป็นคนอะไรที่ให้คนอื่นเขาเห็นมึงดูดิ
มันโง่
ไม่ใช่มันเขียนว่าสร้างภาพก็ไม่เนียนแป้นพิมพ์ก็ไม่มีเมาส์ก็ไม่มีแล้วบอกว่าไอ้พวกไม่สลิมเขียนว่าอะไรว่าไอ้เหี้ยอวดรวยก็ไม่บอกว่าใช้แม็กบุ๊ก
ก็บอกแล้วสลิมมันโง่
มีบางคนเขียนบอกว่าสลิม นี่มึง
เอาเลย ตื่นเช้ามาก็มาขึ้นรถเลยนะคะวันนี้เรากำลังจะไปที่วัดเส้าหลินนะคะวัดชื่อดังของจีนนะคะที่จริงๆถ้าพูดว่าวรยุทธ์กังฟงกังฟูทุกคนก็ต้องคิดถึงวัดเส้าหลินใช่ไหมเพราะวัดที่แบบสอนกังฟูใช่ป่ะซึ่งวัดเนี้ยค่ะมีมามากกว่า 1,500 ปีแล้วนะคะเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากตั้งแต่แบบ อาจารย์ตักมอที่เป็นผู้สร้างนะคะฮ่องเต้นั่นนี่นู่นนั่นคือมีประวัติศาสตร์มายาวนานควบคู่กับราชวงศ์จีนเลยนะคะสำหรับวัดเส้าหลินก็เดี๋ยวนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าวัดในตำนานจะเป็นยังไงกัน ตอนนี้ก็เดินทางออกจากโรงแรมมาประมาณชั่วโมงนึงแล้วแหละก็คือเกือบจะถึงแล้ว ภูมิภาคแถวๆวัดเส้าหลินก็จะเป็น ภูเขานะภูเขาส่วนใหญ่เป็นภูเขาแบบอย่างเงี้ยภูเขา แต่ว่าวันนี้มันเหมือนกับหมอกมันมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ นะ มันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะแต่รู้สึกว่าเขาที่นี่ชื่อเขาหัวซาน หรือซงซานจำไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องเดินไปดูเพราะว่าคำว่าซานก็แปลว่าภูเขาใช่ไหมซานภูเขานะคะก็ แต่ละทิศของจีนก็จะมีภูเขาที่ชื่อดังนะคะอันนี้ก็เป็นภูเขาทางพุทธ อะไรประมาณ ถึงแล้วค่ะสำหรับวัดเส้าหลิน อากาศเย็นมากเลยแบบเย็นเย็นอะแบบหนาวเบาๆเลยแหละ ก็คือแบบอยู่กลางเขานะเห็นไหม กลางเขาภูเขา ทางขึ้นวัดเส้าหลิน นี่ก็เป็น ชุดวรยุทธ์นะคะ ทางเข้าวัดเส้าหลิน คนเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน ไปเดินเข้าไปกันถ้ามาคนเราเดินเข้าไปเลยเพราะว่าทำเวลา โอเค อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ
เส้าหลิน文化人类遗产ก็คือเป็น เส้าหลิน วัฒนธรรมเส้าหลิน เป็นมรดกให้กับ ปวงชน
คน อ๋อเป็นวัฒนธรรมว่างั้นเถอะ
เป็นคำเขาเรียกว่าอ๋อนี่เจียงเจ๋อหมิงเขียนเนี่ย
เช่าสกูตเตอร์ป่ะ
อ๋อ
ประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมิง
อ่า
เป็นเหมือนกับว่าแต่ละคนสมมติว่าเป็นคนดังๆเนี่ยเวลาเขาจะมาที่ ดังๆอะไรก็ตามเขาก็จะขอให้
เขาจะเขียนไหม
ทางวัดหรือว่าทางไหนก็ขอให้เขียนคำอวยพรหรือว่าเขียนคำดีๆให้ครับ
สวย
เมื่อกี้นี้ก็เป็นเขียน
โอเค
เราเข้าไปวัดเลย เดี๋ยวไปดูโชว์ที่โรง แล้วนี่เดินไป
请注导游。全价票，请注视镜头，请重新验票，请导游。
สรุปคือเดี๋ยวเราไม่ดูโชว์ตรงนี้ที่เขาทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตรงเข้าไปที่วัดเลยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปในวัดเลย คือคนปกติอะค่ะพอเข้ามาปุ๊บเขาก็จะดูโชว์อยู่ตรงการแสดงโชว์แถวเนี้ย คือเป็นรอบที่เขาจะแสดงโชว์แต่ว่า แนะนำว่านั่งรถแล้วเข้าไปที่วัดเลยนะคะ ไปดู
พ่อครับ แข็งแรงเลยส่งไปอินเดียเดินขึ้นเขาทุกวัน
กำลังคิดนะคะว่าอยากจะขึ้น cable car ไปข้างบนด้วยเหมือนกัน แต่ตอนนี้เรากำลังนั่งรถเข้าไปข้างใน ให้เดินเดินยังไงว่ากิโลกว่า ไม่เดินแล้วคนหนึ่งอ่ะ
กูเดิน
สาเหตุที่นนท์บอกว่า มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรนนท์ไม่ต้องคุยเรื่องนี้เราเดี๋ยวเถียงกัน
เพราะมันมีฝรั่ง
นี่เป็นประตูหลักนะครับ
มาเรากำลัง จะเข้าประตูหลักของวัดเส้าหลินนะคะ
ก็
เป็นประตูเก่าที่เคยโดนทำลายมาแล้ว
แต่ว่าบูรณะกลับมาให้เหมือนเดิม เกือบเหมือนเดิมเป๊ะ
ว้าว สวยมาก
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ถ่ายรูป ประตูวัดนะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นศาลาเหมือนเวลาพักนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีที่นั่งเนี่ยซ้ายขวามันจะเหมือนพักรอเข้าวัด
ร้านเจ
หลังจากที่กินอาหารเจเราอยากจะไปไอ้เคเบิล
ที่เห็นเป็นรูๆนะ
ใช่เขาดีด
เมื่อก่อน
เอานิ้วจิ้ม
พระฝึกกังฟู จิ้ม
เอานิ้วจิ้ม
กังฟู
บังเอิญตอนที่กูมาพระจิ้มให้ดู
ตอนนี้ก็เหมือนกัน
ต้นแปะก๊วยพันปี
ฝึกกังฟู
ในหัวกูจะแกเห็นรูๆไหมเห็นเขาตอกเอากล้วยไม้เข้าต้นแล้วเขาเอาค้อนถอนออกมา
ไอ้เหี้ยกูพูดเลยว่าตอนที่กูมาพระ
อันนี้ไม่ใช่ทีเดียวมันก็เป็นรูเลยนะจิ้มทุกวันทุกวันทุกวัน
ทำไมรูมัน
ก็ได้บรรยากาศดี คือ รอบๆอะค่ะเป็นภูเขา แล้วมันก็ร่มรื่นแล้วก็ดูขลังคือมองไปทิศไหนก็เจอแต่ภูเขาที่อยู่หลังฉากที่เราเห็นนะคะ
ตอนนี้ไม่มีลูก
นี่ต้นแปะก๊วยนะพัน
ตอนนี้ไม่มีลูกไม่ออกลูก
บรรยากาศในวัดก็คือคนเยอะมากถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็
มันไม่จึ้งอะค่ะ
มันไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่ เฉยๆอะ
มันเป็นวัดเส้าหลินเว้ยมันเป็นวัดที่เอาไว้ปฏิบัติธรรมเป็นหลักมันไม่ได้เอาไว้แบบโชว์ว่ามันยิ่งใหญ่อลังการถ้าได้อย่างนั้นต้องแบบวัดของวังอะ เหมือนอารมณ์วัดโพของจีนอย่างเงี้ยถ้าจะไปสวยอะอันนี้แม่งเหมือนวัดแบบ วัดพ่อทาบอย่างเงี้ยหรือว่าแบบวัดกระบอก
那你发现的，早就被人发现了。
你看看，走呗。
นี่ไปไหนอะนนท์
เขาก็ไปเรียน
The Shaolin Temple of China จีนนี่จีนจริงๆเลย มีหลายชั้นมากกว่าจะเข้าถึงตัวสำคัญได้
ให้น้ำที่ไหลออกจากสวน ลงปากเสือเข้าโอ่ง
เหนื่อยจังยังไม่ถึงจุดไฮไลท์อีกเหรอ ลึกมากเบย ทุกคนนี่คือภาพปรมาจารย์ตักบอปีกขี้เกียจนะคะที่เขาบอกว่าเป็นท่า กังฟูนะคะเดี๋ยวพาดูตั้งแต่อันต้นเลย
一群人打开棺材一看，里边什么都没有，就剩一只鞋。
นะคะ
这个僧人在后边。
ซึ่งการที่คุณจะมาเห็นภาพนี้ได้ค่ะคุณต้องเดินขึ้นมา ที่อาคารสุดท้ายเลยนะคะกว่าจะเห็น เหนื่อยมากค่ะ อ้าวคนอื่นหายไปไหนหมดอะ มนุษย์ กันรู้แล้วทำไมกันไม่ค่อยชอบเพราะว่าคนผู้ชายจีนแม่งเดินดูดบุหรี่ขนาดตรงนั้นหน้าเป็นพระยังยืนดูดบุหรี่อยู่หน้าพระ เหม็นมาก น้ำตาจะไหล นี่คือองค์หลักเลย ก็มาตรงที่อาคารหลักนะคะก็จะเป็นเทพที่ประดิษฐานอยู่
แน่ใจว่าอาคารมันแค่ไม่
อืม
ตอนนี้นะคะที่เราเห็นว่าเป็นหลุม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 พวกนี้ค่ะคือสมัยก่อนเขาฝึกกังฟูกันแล้วเขาฝึกกันที่อาคารนี้เขาก็เหยียบผ้าผ้าอย่างเงี้ยก็เลยเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมนะคะเขาก็เลยไม่ได้ซ่อมไม่ใช่ว่าเขาไม่มีตังค์หรืออะไรแต่อย่างใดที่วัดเส้าหลินเนี่ยรายได้เยอะมากนะคะเพราะว่าอย่างเนี้ยค่ะ พระก็ขายของอยู่ด้านหน้านะคะเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยคือโบราณ
ตอนที่พี่ตีพามาที่มาเชื่อเพราะอะไรวะเพราะเขาเหยียบแล้วมันหล่นลงไปใน
อยากรู้ว่า
ฝุ่นจริงๆ
ให้ดู
ก็น่าจะมีกำลังภายในจริงแหละเราเรียนกับหมอดินเรายังมีแรงยกของเลย่แล้วท่านพวกนี้เขาฝึกอยู่ในธรรมชาติเขาจะไม่มีได้ยังไงเนาะ
ใช่ ใช ใช่ ใช่
ไปเดินดูต่อกัน
ชอบอ่ะชอบ
มันจะบอก
ก่อนออกจากวัดเส้าหลินนะคะคือมันวันเวค่ะคือเข้าทางหนึ่งนะเข้าทางไหนนะคะออกก็ออกทางนั้นเพราะฉะนั้นถ้าตอนเข้าอะค่ะเราซ้ายตอนtwo
เขาเรียก two way ไม่ใช่
way ก็คือไม่ใช่สิ one way สิเข้าออกทางเดียวกันอะ พอ ทางออกนะคะก็จะมี
one way คือเข้าทางเดียวออกไม่ได้
อ๋อเหรอนั่นแหละก็คือเข้าออกประตูเดียวแหละ เรากำลังจะไปร้านขายน้ำมันนวดนะคะ
น้ำมันจาน
ไม่ใช่น้ำมันนวดน้ำมันมวยของวัดเส้าหลินนะคะ
เราน้ำมันจานมาขายให้พระนะ
ชา ซื้อชาจากวัดเส้าหลินนะ
พี่ตีเดี๋ยวนี้เขาทำชาเป็นถ้วยๆเลยด้วย เราจะมาซื้อน้ำมันทาน้ำมันเส้าหลินดีมากนะเวลานวดเวลาเมื่อยอ่ะ
หายใช่ไหม
ใช่ดีมาก
เขายังขายอยู่ป่ะเหอะถามแล้ว
ๆนี่ไงตีถามกูจะซื้ออันนี้แหละและเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำมันเส้า ละอัน
这个是贴的吧？
对，这种
对，那是膏药贴的。
อันนี้
针对一些，
คือแปะ
เหมือนเกาะเอี้ยเหรอ
对，
ใช่
เออกูจะเอาเกาะเยอะ
แล้วอันเนี้ย
像腰肌劳损，
这个是什么
ไอ้นี่
这种是骨折、骨刺、
มันต่างกันยังไง
อันนี้คือ
滑膜炎、半板损伤，像膝盖
ยาหม่อง
กระดูก
有积液磨损，都可以用它来舒缓、
กระดูกเคลื่อนอ่ะเหรอ
บำรุงกระดูก
กระดูกแตก
去肿、去疼、消炎。
โอ
หรือว่า
้
และเนี่ย
อักเสบ
这种是对于腰背部、腰上背部、腰肌劳损、椎
เนี่ย
หลัง
ปวดหลัง
间盘突出，
อ๋อ
แล้วอันนี้ล่ะ
像膝盖、脚踝各个关节部位用这个东西。
แล้วมันต่างกันยังไง ไอ้พวกนี้มันต่างกัน
这两个有什么区别？
พี่ตีแล้วนี่อะไร
这个是传统工艺熬出来的，熬出来的更适合一些慢性运动、五劳七伤，就是老伤、损伤，
ก็คืออันนี้แก้ปวดหลังอันนี้แก้ปวดตัวอันนี้น้ำมันเมื่อยอันนั้นต่อ
时间比较久一点的。这种就是骨折、骨刺、滑膜炎、
อันนั้นแก้
กระดูก
半板损伤、
อักเสบ
อักเสบกระดูก
นี้สำหรับกระดูกอันนี้คือ
扭伤、拉伤。
ผิว
แล้วเนี่ย
这个是，就是睡觉的话改善睡眠的
ดม
อ๋อและ
主要
ดมเพื่อหลับ
อันนี้
无忧膏是湿疹、脚气、皮肤
ดมเพื่อหลับดี
เส้าหลินเมดิซิน
瘙痒、过敏、感染、冻疮烧伤，
อันนี้
皮肤上面。
สำหรับผิว
对。
พวกผื่นคัน
น่ะมึงซื้อเลย
หลอก
ซื้อเสร็จแล้วนะคะด้านหน้าตอนนี้ก็นั่งอยู่ทางเข้าวัดเส้าหลินนะคะนี่เส้าหลิน Medicine 1217นะคะมีประวัติศาสตร์เอ้ยสามเท่าไหร่อ่ะ เกือบพันปีเลยเหรอ
ประมาณ พันกว่าปีตั้งงอประมาณพันแล้วนะ
ก็ซื้อน้ำยามานะคะเขาบอกว่าอันนี้เป็นน้ำยาที่เวลาพระที่นี่ฝึกกังฟูหรืออะไรแล้วปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกค่ะก็ใช้อันนี้นวดนะคะคือมันไม่ใช่น้ำมันทาผิวก็บำรุงผิวนะแต่มันเป็นทาเพื่อแก้อักเสบนะคะแล้วก็อันนี้คือครีมสำหรับพวกเหมือนกับต่อกระดูกอะอะไรประมาณนี้คือสำหรับพวกแบบ อักเสบนะคะช้ำหรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเส้นพลิกเอ็นพลิกอะไรที่แบบหนักกว่าน้ำมันอะน้ำมันอันนั้นคือนวดธรรมดาแต่เนี้ยคือจะ ลึกกว่านะคะ ก็ซื้อมา2อย่าง แล้วก็ออกจากวัดเส้าหลินมาแล้วเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะไปเขาเรียกว่าอะไรอะจะไปขึ้น cable car ขึ้นไปดูบนภูเขาสูงๆไหมเพราะว่าอากาศก็เมื่อกี้มีฝนตกปรอยๆแต่ก็ถ้าสมมติว่าอากาศยังโอเคก็อาจจะขึ้นไปนะคะ เรากำลังจะเดินไปกินบุฟเฟ่ในวัดนะคะ เป็นบุฟเฟ่อาหารเจ <laughs> บุฟเฟ่อาหารเจ10หยวนนะคะ ก็คือเป็นอาหารของคนในวัดนี่แหละ แต่ว่าเขาทำออกมาให้คนภายนอกได้กินด้วยนะคะ จ่ายค่าเข้าค่าตั๋ว ticket เข้าไปกินคนละ10หยวน ไปดูกัน ประตูโรงเจก็คือ อยู่ข้างกับประตูวัดใหญ่เลยนะคะ
โอ้รูปจนท้องแม่งเงาเลยดูดิ
สั่งยังไงเอ่ย โอเคได้บุฟเฟ่มานะคะ ก็ตักข้าวก่อน
เหมือนอารมณ์ข้าวบนบาทเลยนะ
ใช่ไหม ก็เลือกอาหารก็จะมีอาหารกับข้าว 3-4 อย่างนะคะ อาหารเจอะทุกคนอาหารวัดอะที่วัดเส้าหลิน
กินไหมผักเดี๋ยวลงถือให้อ่ะ กินอะไรอีกไหม
แล้วก็กินผัดแตงกวา
ผักสิอาตา เลิกถ่ายกันไหมถ้าลงทุนตามไปไม่ได้ก็ต้องตัก
หาที่นั่งก่อน
บ้านที่ลงเจนะ ที่ไทยอ่ะ
บุฟเฟ่นะคะ ตักได้ไม่อั้น แต่มีอาหารอยู่5อย่าง แล้วมีแต่ผัก
อันนะนี่กานาชัย เด็กเด็กลงเจเก่า
ข้าวก่อนนะ
有几个？
这个你呢？
一个人。
อันนี้มันจะมีคือขนม
ข้าวเหนียว
จะเอาดีปีก่อน ซื้อให้หน่อยเท่าไหร่นะ10
10ครับ
แป๊บนึงนะอ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ
อ๋ออันนี้
อันนี้เหรอ
ข้าวเหนียว
แป๊บนึงนี่ไงอยู่
有少林糯米糕。
นี่ไงโอ้
ฮะ นี่คือกัดซื้อเหรอ
กระซื้อ
กินด้วยกัน
ใช่
กินนะ
ข้าวเหนียวดำ
เหมือนกระลอจีนึ่งจริงๆด้วย
อร่อย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกินไหมชิมดูคนละคำ
กะลอจีใช่ไหม
กะลอจีเลย อร่อย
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 กินมานานๆก็อร่อย
ฝังศพ
อันนี้คือป่าเจดีของวัดเส้าหลินนะคะ
300-500 เมตร
คนที่ถูกมาฝังที่นี่คือใครอ่ะ
เป็นพระหมดเลย
อันนี้คือเป็นหลุมฝังศพของ
ยศสูงๆก็จะมีเจดีย์สูง
แต่ละยุคแต่ละยุค จะไม่เหมือนกันบางเห็นไหมบางองค์สี่เหลี่ยมบางองค์หกเหลี่ยมบางองค์ก็แปดเหลี่ยม นะครับจะไม่เหมือนกัน และดูตำแหน่งเนี่ยอย่างนี้อันเป็นพระธรรมดานะถ้าอันเป็นสูงหน่อยตำแหน่งจะสูงหน่อย องค์ที่เราเป็น7ชั้นคือเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อ
ไม่7ชั้นด้วยดิ
ขั้น
อันนี้ทั้งหมด248องค์เจดีย์
เท่าไหร่นะ
248
248
แต่มันก็ผ่านมาตั้งพันกว่าปีตายไปแค่200กว่าคนเอง
ไม่คือเมื่อก่อนมันมีตั้งหลายร้อยเดี๋ยวที่ผ่านมาก็มีพังมาบ้าง
อ๋อที่ยังมองเห็นอยู่ที่ยังเห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่เหลือ200กว่า เจดีย์
จากพันๆนะ
เขาเรียกว่าสุสานป่าเจดีย์ณวัดเส้าหลิน ทุกคนคะเรากำลังจะขึ้นกระเช้าสูงมาก เห็นนั่นไหม เราจะขึ้นไปตรงนั้นเลย
ไหนบอกไม่มีรถมากระเช้าไง
ก็จะทำเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนนะ เอาตรงนะแค่เดินขึ้นมาแม่งก็เหนื่อยแล้วดูดิ เหนื่อย เคเบิลเวย์ซงซอน ดูสิ เป็นเคเบิลขึ้นไป ซื้อแล้วนะคะค่าตั๋วคนละ60หยวนนะคะไปกลับนะคะ60หยวนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ300บาทนะคะก็คือไปกับกลับเลยข้างบนเนี่ยค่ะจะมีวัดที่อยู่บนภูเขาเลยนะคะเห็นไหมคะวัดเนี่ยค่ะที่เราจะขึ้นไปดูข้างบนอยู่ห้อมล้อมไปด้วยภูเขาเลยที่ภูเขา ซองซานซงซานซงซาน
ซงซาน
นี่ เลี้ยงกัน
来带好票啊！女士去站2号，看地方。
一起来，一起来，坐一站一号，
คันละคนเหรอ
来左手抓啊，往右看。
น่ากลัวกับเกาหลี
ทุกคนกระเช้ามันน่ากลัวมากมันแบบ
แล้วมันแขวนอยู่เส้นเดียวอ่ะ
เป็นแอร์สุดๆ
เกาหลีเขาสองเส้น
ตายมาก
เกาหลีเขาสองเส้นแล้วมึงดูดิ
โอ้บรรยากาศดีนอน
หมด
เปล่าดูดิอนุบนดิ ขนลุก
ขนลุกเลยนะ
ว้าวคือพอขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้วอะค่ะเห็นนั่นไหม
ก็สูงเลยแหละ
ดูดิเอ้ยอันนู้นก็มี cable car หนึ่งอันนั้นของวัดเส้าหลินอันนี้ของภูเขาซงซานแสดงว่าเรามาผิด cable car เหรอ นี่เห็นนั่นเห็นป่าเจดีย์ไหมเห็นเส้าหลินไหมอยู่นู่น ว้า ว้า
มีใครจะขึ้นไปทำตักมอกับนนท์บ้าง
เดินไปเลยก็ไม่เดินแล้ว
1,400 ขั้น
โอ้ยขนลุก
ถ่ายให้ไหมอ่ะ
ในที่สุดก็ถึงนะคะนั่งมาเท่าไหร่10 นาทีได้ปะ
ประมาณ
คิดว่าน่าจะประมาณ10 นาทีได้อ่ะ แต่หนาวอ่ะดูดิขนคิงลุกเลย
ต้นสน ต้นสน สนญี่ปุ่นด้วยไม่ใช่สนจีน
ถึงแล้วจ้า เหนือลงกัน
ลงไงอ่ะเขาต้องเปิดประตู
พังบาง พอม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  เมง
ถ่ายรูปหน่อย
เขาทำอะไร
เขาจะบังคับนนทำนู่นทำนี่ถ่ายตรงไป
เขาแค่แนะนำ ก็ดู วิวสวยจริงๆนะ คือวิวมันสวยมากดูดิ เห็นภูเขา ก่อนลงจากวัดนะคะแวะซื้อ คุณป้าทำอันนี้ หอมมากร้อนๆเลย นวดให้เหมือนโรตี
เสร็จแล้วฮะ
เนี่ย
ไม่เจ๋งเลย
เฮ้ยยะ อร่อยปะอร่อยจะได้ไปซื้อเพิ่ม
อร่อย
ไม่ร้อยอร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยงั้นซื้อเพิ่ม
นัวๆมันๆหอมๆข้าวโพด
อื้อหือ
อ้าว วิวขาลงคือจึ้งมาก
น่ากลัวมาก
ดูดิ แต่ว่าไม่น่ากลัวแล้วเพราะว่าฝนตกตะกี้นะคะไม่เห็นภูเขาเลย
อยากล้างมือว่ะล้างได้ไหม
ล้างได้ไม่ใช่ว่าตัวตามต้นไม้
คนจีนเขาชอบกินอะไรมีกลิ่นอ่ะ มือไม่มีกลิ่นเหม็นอ่ะ อะไร
ไปล้างข้างนอกอย่าให้มันโดนเหล็ก
ทำไมอ่ะ
มันจะเฉอะแฉะในนี้เดี๋ยวรอลงโค้งไปถึงจังหวะดีแน่ วิวสวยจริง
วิวกับข้าวโพดอะไรสวยกว่ากัน
วิว
ตั้งแต่ที่นั่งมายังไม่เห็นหยุดกินข้าวโพดเลย เนี่ยบอกเขาสิว่าองค์แรกอยู่นู่น
ตรงนู้นนะคะเห็นไหมคะขาวๆตรงนั้นน่ะน่าจะไม่เห็นหรอกตรงนั้นคือถ้ำของอาจารย์ตักหมอ นะคะ อยู่ตรงนั้น
แล้วทำไมถ่ายมาให้นุ่นอ่ะทำไมถ่ายมาที่นุ่นอยู่ตรงนั้นแล้วทำไมหันกล้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยเอาบ้างไหมเอาบ้างไหม ก็คือเขามาจากตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นเลยนะ ตรงเนี้ยวงกลมเนี่ย แล้วก็เดินจากตรงนู้นน่ะ เดินมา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 แล้วก็เดินขึ้นไปบนนั้นน่ะ ที่เป็นวัดนั้นที่เราเพิ่งมากันน่ะ แล้วก็มาตั้งอีกวัดหนึ่ง ทำไม
อากาศดี
จีนนะครับ ดีทุกอย่างเลยยกเว้นคน
สูบบุหรี่ทุกที่เลย อยู่ในวัดก็สูบบุหรี่
เหม็นมาก
คือแบบเข้าใจว่าสูบได้แต่แบบไม่ต้องสูบทุกที่ก็ได้ป้าในวัดเนี่ยพระกำลังจุดธูปอยู่แล้วจุดบุหรี่แข่ง ค่ะ โอ้ยเด็ก เนี่ยแหละจังหวะนี้แหละ